เป็นโรคหัวใจทำบอลลูนมาแล้ว
เป็นโรคหัวใจดี
เลยไม่
อยู่ตรงไหนเราไม่เห็น มันไปเข้าความฝัน
ป้าถุงพวงมาลัยมาด้วย ถุงพวงมาลัยหลังรถอ่ะ เดี๋ยวคนดิไหว้พร้อมกันจะเพิ่งไป
จะเป็นฝนเหลืองก็ลงอยู่
แดดเปลี่ยนทุกวัน เดี๋ยวกล้องถ่าย
กิยตระติกย ชยติกรมายตกระปะกระยติกรยติกรยสริวกรยโตกยสยโตกยสระโตกยสริเมรกยติกสระโตกย โตติกรยจิตชติกยสริปุปปะกระ
ไม่นั่งไม่นั่ง
โอนะกรยจิตอมสลมริกยตุกยติกยติกย โอเจตุสลมริกยตุกยสริกรยติยเอาละมาดูกันเขียนเอาเขียน
โอเค
ตุสยติกยสริติจิตสยนกรุ
จอยน้ำกินอยู่นู่น อยู่รถนู่น
คันให้ตายนะ
จับจังได๋เนาะจับ
จำไม่ได้เลข5ตัวแบ่งรับแบ่งสู้ก็
เยอะเลยเนาะเพชรเนาะ บอกยายหน่อยเด้อ
เขาตัวเองเขาไม่ค่อยเอา เอาเงินไปแก่เขา
เงินไปแจกเขา
เอาเงินไปแก่เขา
3 6กันหรือไอ้6ก็เป็น9ได้ ใช่ไหมลูกพี่
ก็กลับกันหัวกลับขึ้นหัวลงไงลูก
ใช่ครับครับครับ
หัวขึ้นหัวลง ก็ตรงกันในทูบอ่ะใช่ไหมเราทูบเสียง
ตรงกันนะได้
เป็นเหมือนเราเนาะฟังข่าวเนาะ
ที่มาวันนี้นะคะ ก็พอดีว่ามาตามที่เห็นเขาแก้บนตอนแรกนะคะ ที่เขามีมาไหว้หัวหมูเก้าหัวค่ะ ก็เลยแบบเดามาเรื่อยๆนะคะ ถามทางเขามาพอดีมาเจอศาล เจอศาลเสร็จก็แวะเข้ามาไหว้ค่ะ พอมากราบก็เห็นกุมารนะคะกุมารองค์เนี้ย องค์สีขาวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
เขาก็บอกชื่อนะคะ ว่าเขาชื่อเพชร
อืม
เขาจะให้โชคให้ลาภแต่ถ้าเกิดได้โชคได้ลาภแล้วก็ จะให้ มีนางรำมาลำนะคะ แล้วก็จะมาถวายขนมผลไม้อะไรอย่างเงี้ยให้ท่าน
อือฮึ
พอดีท่านก็เลยชี้โบ้ไปที่ศาลเล็กศาลตรงนั้นนะคะศาลอันน้อยนั่นนะคะ
อืมอือฮึ
แล้วก็เลยได้เลขอันนี้ค่ะ แล้วก็เลยไปเสี่ยงโชคมาพอได้ก็
ครับ
มาแก้บนตามสัญญาไว้ค่ะ
อืม วันนี้แก้บนมีอะไรมามั่ง
ก็มีให้น้องมาลำนะคะ แล้วก็มี ขนมผลไม้ น้ำแล้วก็นมค่ะ
อือฮึอือฮึ แล้วพี่มีความเชื่อยังไงว่าศาลตรงนี้เป็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ พอมาครั้งแรกก็ได้เห็นเลยค่ะ ว่าศาลนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ เพราะว่า เห็นเป็นกุมารเลยอะค่ะ เป็นภาพแต่แบบไม่ได้เห็นแบบเป็นตัวเป็นตนเลยนะคะ
อืม
คือเห็นเป็นหน้าซ้อนกันนะคะ
อืม
กับองค์สีขาว
อืม
เห็นหน้าสีขาวแล้วก็เลย
อืม
ท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวท่านจะให้โชคให้ลาภค่ะ
อืม
ก็เลย ลองดูค่ะ
ก็ได้โชคได้ลาภจริง
ได้ลูกได้ลาภจริง ๆ ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาแก้บน
ก็เลยให้
แล้ววันนี้มีอะไรมีเลขอะไรที่ดลใจ
ก็ว่าคิดไว้นะคะ ว่าเห็นมันมีเลขอันเนี้ย
เสี่ยงทาย
เหลืออีกเลขหนึ่งที่ยังไม่ออกเนาะเพราะงวดก่อนก็ออกอันนั้นไปแล้ว
อืม
อันนี้ยังไม่ออก อันนั้นก็ออกแล้ว
อืม คือเลขที่ศาลตรงนี้คือออกหมดแล้ว
ออกหมดแล้วค่ะ
ก็ยังเหลือสองสียังไม่ออก
ค่ะ ยังไม่ออกค่ะ ก็ว่าจะลองดูค่ะ
อืม
งวดต่อไปเนี่ย จะลองดูอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ถ้ามีโชคก็จะมาแก้บนทีนี้ก็จะจัดชุดใหญ่กว่าเดิมค่ะ